โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Rohan Mobile นะครับซึ่งเป็นเกมมือถือแนว MMORPG ที่พัฒนามาจาก IP ของเกม Rohan Online นะครับผมซึ่งเป็น IP เดียวกันแล้วก็ค่ายเดียวกันด้วยนะครับซึ่งRohan Online เนี่ยเคยมีผู้เล่นจำนวนออนไลน์พร้อมกันมากสุดถึง 70,000 คนเลยนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับโดยผู้พัฒนานะครับได้พัฒนาเอามาลงในแพลตฟอร์มของมือถือนะครับแล้วก็ยังเอาระบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Rohan Online เนี่ยมาพัฒนาด้วยเช่นมี Township Battle นะครับมีสงครามชิงปราสาทระหว่างกิลด์นะครับผมแล้วก็ระบบ Power Arena การต่อสู้แบบ PVP นะครับซึ่งจะมีระบบซื้อขายไอเทมซึ่งเป็นจุดเด่นของโลฮานด้วยเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเซิร์ฟนะครับมีถึง3เซิร์ฟให้ทุกคนเลือกแล้วตอนนี้ผมอยู่ใน เซิร์ฟแรกนะครับนี่คือเซิร์ฟนี้นะครับเราสามารถกดเชื่อมต่อได้เลยผมเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพื่อปลดระบบสำหรับการสร้างตัวละครนะครับก็จะมีถึง4อาชีพด้วยกันอย่างที่บอกนะครับอาชีพแรกก็จะเป็น Human Knight นะครับซึ่งเป็นมนุษย์อัศวินนะครับซึ่งจะบอกอยู่แล้วว่าเป็นอาชีพที่แข็งแกร่งในการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ ก็จะบอกอยู่ทางด้านขวานะครับมีเรื่องของตัวอย่างในส่วนของอุปกรณ์ให้เลือกด้วยแล้วก็เป็น costume นะครับเป็นดาบโล่มีดาบกิจนะครับมี2อย่างนะครับให้เลือกเล่นเนาะแล้วก็มีเรื่องของ skill ให้เพื่อนๆดูด้วยว่า ในตัวละครตัวนี้จะมี skill แบบไหนให้เล่นบ้างนะครับ อาชีพที่2ก็จะเป็น Archer นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายธนูนั่นเองก็อย่างที่บอกก็จะมีเรื่องของ costume แล้วก็ธนูให้ลองสวมใส่นะครับแล้วก็มีเรื่องของ skill นะครับ สำหรับใครที่ชอบสายยิงไกลก็เลือกเลยตัวนี้ อันดับ3นะครับก็เป็นเรื่องของ Mage นะครับอันนี้เป็นสายเวทนั่นเองก็โดยจะใช้คาถาไม้เท้านั่นเองนะครับก็มีพวกของชุดแล้วก็ skill บอกด้วยเช่นเดียวกัน นี่ ก็จะเน้นเรื่องของการโจมตีเวทแล้วก็ buff นะครับอันทรงพลังอาชีพที่3ขาดไม่ได้ก็คือ Assassin นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเท่แล้วก็เป็นใช้กิจกับกาตานะครับกาตานี่ก็จะใช้ความเร็วในการโจมตีอะไรประมาณนี้มีเรื่องของการหายตัวแล้วก็การบุกเข้าไปทิ่มข้างหลังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสายไหนก็เลือกเล่นได้ตามสบายเลยแต่ตอนนี้ผมเล่นสาย Assassin ไว้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกัน หลังจากที่เราเลือกตัวละครแล้วก็ตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเข้ามาเห็นรูปร่างหน้าตา interface ก็จะมีระบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านขวาบนนะครับ เมื่อเราจิ้มมาเนี่ยมันก็จะมีระบบค่อนข้างเยอะนะครับ ทางด้านล่างจะมีเรื่องของการตั้งค่า การตั้งค่าจะมีเรื่องของการตั้งค่า Google แล้วก็ Facebook นะครับ สามารถเลือกตั้งค่าได้ มีเรื่องของเสียงประกอบเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ กราฟิก มีระบบการต่อสู้อัตโนมัติ เรื่องของการใช้ยา เรื่องของการตีศัตรู การเปลี่ยนเป้าหมาย แล้วก็การแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราเข้ามาดูหลักๆ ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกดีกว่านะครับ การตั้งค่ากราฟิกจะมีแบบต่ำแบบทั่วไปแล้วก็แบบสูงนะครับ สามารถ custom ได้นะครับ ก็คือการปรับเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเลย ก็แบบสูงมันก็สูงอยู่แล้วแหละแล้วก็มีแบบต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพต่ำๆเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์เพื่อนๆนะครับว่าจะเล่นกันได้แบบไหนนะ ภาพต่ำๆก็จะ เขาเรียกว่าอะไร จะไม่ค่อยเห็นในส่วนของเอฟเฟกต์เพื่อน เอฟเฟกต์เราสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ภาพจะไม่ได้แบบมีเงาสะท้อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ สามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับ ข้างล่าง minimap นะครับ ก็จะสามารถเลือกมุมกล้องได้ถึง 4 มุมกล้อง อันนี้ดูภาพแบบกว้างเลย อันนี้แบบ 1 แบบ 2 แบบ 3 แบบ 4 นะครับ ก็จะไม่เห็นเอฟเฟกต์ใดๆเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการปรับแต่งระดับสูงนะครับ เป็นกราฟิกสูงสุดนะครับ ก็คือตัวละครพื้นหลังเงาสะท้อนความละเอียดนะครับ ความละเอียดสูงได้แค่นี้นะ มี HD Full HD นี่ยังปรับไม่ได้นะครับ มีเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วย อันนี้สูงหมดแล้วเนาะ เอฟเฟกต์จอ เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ คุณภาพ UI แล้วก็จำกัดเฟรม 60 เฟรมนะครับ เราไปดูกันนี่ มันก็จะมีเรื่องของแสงเงาขึ้นมา แล้วก็จะมีเรื่องของภาพที่มันแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ไปดูเกมเป็น MMO นะครับ ก็จะมี quest ให้ทำอยู่ทางด้านซ้าย ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแนวที่ตี monster ตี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  สามารถตั้งตี้ได้นะครับผม เลือกตี้ได้ สร้างปาร์ตี้ไปร่วมตีกับเพื่อนได้ เขาก็จะกำหนดมาว่าให้เราไปตี monster กี่ตัว เราก็กด warp ไปเลยเอามาเราเข้ามาถึงมันก็จะมีเรื่องของการให้เราตี monster นะครับ ตามจำนวนที่กำหนด ซึ่งไอตัว monster เนี่ยมันก็จะ drop ในส่วนของอาวุธหรือว่าเป็นวัสดุที่ใช้ในการอัปเกรด หรือว่าเป็นพวก quest ให้เราทำนะครับ มันก็จะมีพวกแบบแขนกางเกงพวกอาวุธนะครับ อันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็จะสามารถเอามารวมกันได้นะครับ แล้วก็เอาพัฒนาให้อุปกรณ์สวมใส่เราดียิ่งขึ้นนะครับผมก็คือการอัปเกรดนั่นเอง เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างกันเลยนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ minimap นะครับ ก็เมื่อกดจิ้มขึ้นมาเราสามารถเลือกเมืองที่เราจะไปแล้วก็สามารถกด warp ไปได้เลยนะครับ โดยการเสียเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลของ monster บอกว่าใน map นั้นจะมี monster level อะไรบ้าง แล้วก็จะ drop อะไรบ้างนะครับ item หลักประมาณนี้ แต่ส่วนเรื่องของอุปกรณ์นะมันก็ drop อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านล่างจะมีเรื่องของ skill นะครับ ถ้าทุกคนอยากเปลี่ยน skill ในกรณีที่ปลดล็อกเลเวลมากยิ่งขึ้นนะครับ กดตรง skill แล้วกดเลื่อนขึ้นครับผม อันนี้ทุกคนจะสามารถเพิ่ม skill ได้ ยกเลิกการติดตั้ง skill ได้ สามารถสับเปลี่ยน skill ได้นะครับ ในกรณีที่เราอยากเปลี่ยนสมมติผม อยากเปลี่ยนเอาไออันสุดท้ายนะ อันที่ 4 นะ ไอรูปหน้าคนเนี่ยนะครับ แล้วผมก็ขึ้นมาเลยปุ๊บ แล้วผมอยากได้ skill หายตัวนะครับ เป็นพรางตัว ผมก็กดลงไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ผมสามารถหายตัวได้ เราสามารถเปลี่ยน skill ได้ตรงนี้เลยนะครับ ทางด้านขวาจะมีเรื่องของน้ำยา mana แล้วก็เป็นเรื่องของเลือดนะครับ สามารถใช้ auto แล้วก็กดซื้อได้เลยนะ มีเรื่องของช่องทางลัดด้วยที่เราจะ เขาเรียกว่าอะไร เอาของมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ สามารถกดตั้งค่าได้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเราอยากได้อะไรมาใส่ มีเรื่องของทำ damage ปกตินะครับ ล็อกแล้วก็ auto ระบบ auto เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นเกมเลยโอเคนะครับ ทางด้านบนเรามาไล่ดูนะครับ มีเรื่องของร้านค้า ร้านค้าจะมีพวกแพ็กเกจต่างๆ แพ็กเกจนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆมาดูเอาเนาะ ผมจะให้ดูแค่ rate ละกันนะ อันนี้ rate ประมาณนี้นะครับ ruby ก็คือเป็นเงิน cash ส่วนโคนก็เอา ruby มาซื้อโคนนะครับ จะเป็นเหรียญทองแบบนี้ ก็ ดู rate นะครับ 35 บาทได้ 37 ruby นะครับผม อันนี้ rate ค่อนข้างหนักนะ อันนี้ผมยอมรับเลยว่าเป็น rate ที่ค่อนข้างหนักเลย เพราะว่าการเติม 100 สมมุติ 150 บาทประมาณนี้นะครับ จะได้ 185 ruby นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปแลกโคนนะครับ ซึ่งได้เงินแค่ 100,000 เองนะ อันนี้ก็ลองให้เพื่อนๆมาดูนะครับ มันจะมีแพ็กเกจต่างๆ มากมาย มีเรื่องของระบบ rune มีเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเนี่ยเอาไว้นะมันก็จะมีคุณสมบัติบอกนะครับ ซึ่งจะใช้เงิน cash ซื้อด้วย แต่ตอนแรกเขามีแจกมาให้นะครับ ประมาณ 3 วันนะ ซึ่งมันจะสามารถซื้อ เลือดแล้วก็ mana ให้เรา โดยที่แบบเราไม่ต้องไปกดซื้อเองนะครับ ถ้ามันหมดแล้วก็ซื้อ auto ได้เลย มันก็ค่อนข้างดีนะ ในกรณีที่เรา bot อะไรประมาณนี้ มันสามารถใช้ชิ้นส่วนอื่นๆซื้อได้ แล้วก็ในเรื่องของแต้มกิลนะครับผม ก็ซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกัน กิลก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เพราะว่าเราจะได้ buff ในส่วนของกิลด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ แต่ก็ได้แหละ แล้วก็มีเรื่องของนี่การซื้อยานะครับ มีเลือด HP แล้วก็ MP เป็น mana นะครับผม ก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ถูก แล้วก็มีเรื่องของการซื้อ buff จะมี buff ต่างๆ AGI Vit Dex Luck อะไรอย่างนี้นะครับ Strength ถ้าอยากซื้อก็สามารถมาซื้อกันได้ตรงนี้เลย ก็มาในส่วนของกระเป๋านะครับ มันก็จะมีพวกของอุปกรณ์ต่างๆให้เรานะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ สามารถดูของแล้วก็ดู status ได้ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราจะไปตีบวกเพิ่มเราก็ดู status ของเราด้วยได้เช่นเดียวกันว่ามันเพิ่มขึ้นหรือว่าเราต้องการไหมนะครับ ก็พยายามดูด้วยไอ้ของที่เราไม่ได้ใช้เราก็กดรวมๆไปเลย หรือว่าสามารถกดแยกชิ้นส่วนได้นะครับ สมมุติเราแยกชิ้นส่วนไปมันก็จะได้รับเป็นคริสตัลอันนี้ 1 อันนะครับผมก็ค่อนข้างดีนะ ก็มีระบบแยกมีระบบรวม ถัดมานะครับมีเรื่องของการอัพเลเวล การอัพเลเวลของเกมนี้นะครับ มีของค่อนข้างเยอะเลย เราอยากอัปเกรดมันนะครับ ของที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถเอามาอัปเกรดได้ มันก็จะมีพวก หินที่จะเอามาอัปเกรดได้ด้วยเช่นเดียวกัน สมมุติเราอัปเกรดไป โดยการจะใช้เหรียญนะครับ ที่จะเพิ่มในการอัปเกรดนะครับผม สมมุติไอ้แขนตรงนี้ใช่ป่ะเราไม่ได้ใช้เนาะเราก็สามารถดู status ได้ด้วยนะครับว่าเราไม่ได้ใช้จริงหรือเปล่า งั้นรวมไปเลยอะไรประมาณนี้ มันก็จะมีส่วนของทางด้านบนอยู่แล้วแหละอัพเลเวลอัปเกรดอัปเกรดนะครับอัปเกรดอะไร ก็คือการตีบวกนั่นเอง ก็สมมติ อันนี้เราใส่ไปนะครับ เราอยากจะตีบวกอุปกรณ์เรา เราก็กดตีไปนะครับ1อัน2อัน3อัน4อัน5อัน อันนี้คือการตีบวกนะครับ มันก็จะขึ้นพลังลบนี่ขึ้นโคตรน้อยเลยนะ แล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดถัดๆไป มันก็จะมีเรื่องของค่าความสำเร็จด้วย ก็อย่าลืมด้วยนะครับ หินอันนี้ก็สามารถแลกได้ แล้วก็เก็บได้จากพวก monster นี่แหละ มีเรื่องของการรวมนะครับ การรวมในกรณีที่อุปกรณ์เราอัปเกรดเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถมารวมอุปกรณ์ได้ตรงนี้ ก็โดยเลือกจาก status ที่เราอยากจะใช้เอามารวมนะครับ สมมุตินะครับ เสื้ออันแรกที่เราใช้อยู่ strength ของเรามัน 14 นะครับ อันที่ 2 ที่เราจะเอามารวมมันมี strength 13 นะครับ มันก็จะมาบวกกันได้ 27 นะครับผม ก็สามารถดู status ใหม่แล้วก็ระดับอยู่ทางด้านขวานะครับ โดยการใช้เหรียญ 10,000 ทีนี้ไอ้ status แบบนี้เราไม่ต้องการไง เราไม่ต้องการ DEX เราก็อย่าเพิ่งไปรวมมันก็ได้นะครับ เพราะว่าสายเรามันต้องการ strength มันต้องการ VIT มันต้องการ luck อะไรแบบเนี้ย เราก็ค่อยเอามาบวกนะครับ เราอย่าไปบวกมั่วนะ ถ้าบวกมั่วจบกัน เพราะ DEX เราไม่ได้ใช้นะครับผม ถัดมาก็จะหินวิญญาณนะครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรเนาะ ก็จะ มีเรื่องของเครื่องประดับ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ แต่เครื่องประดับสามารถ แยกออกมาเป็น persona ได้นะ ไอ้ทางด้านล่างซ้ายเห็นไหม มันจะเป็นรูป persona นะครับผม สามารถเอามาแลกได้ มีเรื่องของ quest ให้เราทำนะครับ จะมีเรื่องของ achievement ที่สามารถทำ quest แล้วก็ปลดล็อกเพื่อได้รับของรางวัล ซึ่งจะมีเหรียญค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีภารกิจรายวัน ได้รับเหรียญมีภารกิจรายสัปดาห์ด้วยนะครับผมก็จะได้รับเหรียญด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะมีรายเดือนก็สามารถมาทำได้นะครับคือของมันค่อนข้างเยอะเนาะมี quest guild ให้เราทำด้วยนะครับมันจะได้แต้มใช้ในการแลกของแล้วก็ achievement นะครับผมก็จะได้ความสำเร็จแล้วก็ เงินค่อนข้างเยอะนะครับอย่าลืมมาทำด้วยตรงนี้นะ ตอนนี้เลเวลเรา38แล้วค่อนข้างเร็วมีฉายาให้เราเลือกใช้นะครับผู้แข็งแกร่งมือใหม่แล้วก็กดใช้ก็ได้ มีนักล่ามีอัศวินก็กดใช้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบฉายาไหนผมรู้สึกว่าฉายามันก็ไม่ได้มีเรื่องของ status บอกมั้ง ก็แล้วแต่ใครชอบอันไหนก็แล้วกัน มีเรื่องของระบบ skill นะครับระบบ skill จะมี Active Skill ก็คือเป็น skill ที่เราสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ปลดล็อกตามเลเวลเท่านั้นเองนะครับก็จะปลดล็อกสูงสุดเลเวล60มี skill passive นะครับ passive skill สามารถมากดอัพได้ ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับก็ปลดล็อกตามเลเวลเช่นเดียวกันนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหนโดยการจะใช้ หินในการอัปเกรดนะครับสมมุติเพื่อนๆอยากได้ความเร็วในการโจมตีใช่ไหมก็ใช้หินค่อนข้างเยอะนะครับเลเวล3ตอนเนี้ยถ้าผมจะอัพไปเลเวล4ก็ใช้ถึง6เลยสมมุติเรากดอัพไปนะครับความเร็วในการโจมตีเราก็จะเพิ่มขึ้นสามารถมากดอ่านได้เลยนะ skill อื่นๆนะครับสามารถมาเลือกดูได้มีความเสียหายเพิ่มระยะเวลาหรือว่าเป็นเพิ่ม AGI อะไรพวกนี้เพิ่มความแม่นยำนะครับผมก็เลเวลถัดไปก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆแต่ทีนี้หินมันหาค่อนข้าง ยากไงถัดมานะครับจะมีเรื่องของ rune นี่สามารถปลดล็อกได้นะครับโดยการใช้เหรียญเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละในกรณีที่เราปลดล็อกมาแล้วเนี่ยเรายังจะต้องมาเสียเงินเพื่ออัปเกรดนะครับโดยดูจาก rune ด้านล่างว่าเรามีไหมเห็นปะมันจะบอกว่ามีตัวเลขอะไรตอนนี้ rune เขียวผมมี9นะครับผมซึ่งปริมาณการฟื้นฟูของน้ำยาเนี่ยเพิ่มขึ้น เราก็กดอัปเกรดไปนะครับผมนี่ กดอัปเกรดไป ก็โดยการใช้ rune ตรงนี้นะครับเพื่ออัปเกรด ไม่รู้ได้จากกิจกรรมหรือว่าเขาแจกมานะอันนี้ก็หมดแล้วก็เพิ่มการฟื้นฟูของน้ำยา 1.8% ถามว่าเยอะไหมก็ยังไม่เยอะหรอกนะก็โคตรน้อยเลยนะแค่1เองมันก็ต้องอัพน่าจะยาวเลยนะอันเนี้ยก็มีเรื่องของ การทำลายก็คือเป็นอาวุธการโจมตีมีความสามารถทั้งหมดมีการฟื้นฟูของน้ำยามีพลังชีวิตสูงสุดแล้วก็ ป้องกันนะครับถัดมามี costume ด้วยสำหรับเกมนี้มี costume นะครับให้เราเลือกเปิดหรือว่าเปิดฟรีหรือว่าเป็นเซตอันนี้ผมเปิดได้มานะนี่สมมุติเราสวมใส่ไปนะครับมันก็จะมีเรื่องของพลังลบถ้ามันเพิ่มมันก็จะอยู่ทางด้านล่าง สมมติผมใส่นี้เห็นปะถ้ามันเพิ่มมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นปะมันก็จะเป็นสีเขียวเพิ่มนะครับรูปร่างเราก็จะเปลี่ยนไปตาม costume ที่เราใส่นะครับนี่เห็นไหม นี่ costume แล้วมันก็จะมีเรื่องของการรวม สามารถรวม costume ได้ในกรณีที่เราไม่ใช้แล้วก็จะมีเรื่องของเซตด้วยนะครับเซต costume อันนี้ถ้าเกิดเราใส่เรื่องเซตมาเนี่ยมันจะได้เรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรค่าพลังด้วยนะ มันจะมี costume ต่างๆนะครับผม ให้เราเลือกอันนี้เพิ่มพลังป้องกันเวท 1% นะครับแต่ว่า costume อันเนี้ยผมว่ายังสู้ของแจกไม่ได้นะ อันนี้คือแจกมาเว้ยให้พลังลบค่อนข้างดีเลยอันนี้คือของที่เปิดได้มาฟรีเราสามารถกดรวมในส่วนของ costume ได้แต่ตอนนี้เรายังไม่มีไงไม่รู้ว่าถ้าเกิดรวมมาแล้วมันจะได้อะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถัดมามีเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่ว่า มันจะบอกนะครับว่ามันจะทำอะไรบ้างก็คือเป็นฟังก์ชันก็คือสามารถซื้อยา HPMP เนี่ยอัตโนมัตินะครับ100ชิ้นโดยที่เราไม่ต้องดูหน้าจอแล้วก็ไปซื้อนั่นเองแล้วก็จะมี buff ในเรื่องของปริมาณการฟื้นฟูของน้ำยาเพิ่ม 5% 7% 8% อะไรเงี้ยมีความสามารถนะครับผม แต่ละสัตว์เลี้ยงก็สามารถ ไปเปิดเอาได้นะครับโดยการเสียเงินนั่นเอง ถัดมาจะมีเรื่องของการแลกเปลี่ยนในตอนนี้เลเวลผมยังไม่ถึงนะครับน่าจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนในส่วนของอาวุธเกราะอะไรต่างๆเครื่องประดับนะครับแลกเปลี่ยนได้อันนี้ก็คือเป็นระบบสำคัญนะครับที่ใช้ในการเอามาลง mobile ด้วยเช่นเดียวกันมีเรื่องของการสร้างอุปกรณ์เรานะครับโดยการใช้ไอเหรียญตาที่เราได้ทุกวันในเรื่องของการทำ quest ภารกิจรายวันนะครับสามารถนำตาเนี่ยมา เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมาใช้แล้วก็เอามา craft โดยการที่เราจะต้องใช้เหรียญด้วยเช่นเดียวกันนะครับมี5ล้านมี1ล้านมี15ล้าน30ล้านนะครับผมซึ่งใช้เงินค่อนข้างเยอะนะสำหรับเกมนี้มีเรื่องของหิน นี่เห็นไหมสมมุติเรามีหินเยอะนะครับเราสามารถเอามาอัปเกรดหรือเพิ่มขั้นมันได้ด้วยเช่นเดียวกันไอ้ยิ่งอัปเกรดหินเยอะๆนะครับก็ต้องใช้คริสตัลคริสตัลนี้ได้จากการแยกในส่วนอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้นะครับจะมีตั๋วค่อนข้างเยอะเนาะถัดมามี item ที่ใช้นะครับนี่ก็จะมีกล่องพวกกล่องต่างๆนะครับให้เราเปิดมีวัตถุดิบ dungeon มีคัมภีร์มีสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับมีตำราฝึกฝนด้วยเช่นเดียวกันมีเรื่องของหิน warp หิน warp นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับสามารถมาเลือกดูได้มีกล่องหลอมรวมอันนี้ก็ใช้ของโคตรเยอะเลยดูคริสตัลใช้ 5,000 นะครับแล้วก็เงินอีก1ล้านคือค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องนี้เงินค่อนข้างสำคัญเลยแล้วเงินก็ต้องใช้เงิน cash ซื้อด้วยมีรายชื่อมือสังหารนะครับเราสามารถมาดูได้ตรงนี้เลย มีมือสังหารมี PVP นะครับผมนี่เป็นเรื่องของการ PVP นั่นเองมีเรื่องของการจัดอันดับ ก็มี4สายนั่นเอง ก็คือสายอาชีพนะครับมี dungeon EXP แล้วก็เหรียญด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะมีระดับขั้นขึ้นไปเรื่อยๆตามเลเวลหรือว่าตามพลังลบที่เราสามารถเข้าไปได้นะครับมีถึง20ขั้น dungeon นี้ก็จะได้รับ EXP ค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้รับหินนะครับที่จะใช้ในการอัปเกรดอาวุธเรานะครับก็มีเรื่องของระบบขั้นเช่นเดียวกันสำหรับเกมนะครับ1วันจะสามารถเข้าฟรีได้1ครั้งนะครับโดยการเข้าฟรีไปแล้วครั้งที่2จะเสียตั๋วนะครับซึ่งตั๋วเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นี่นะครับคือตั๋วในการเข้า dungeon นะครับ เป็นรูปจดหมายแบบนี้นะ คือได้จากกิจกรรม quest รายวันหรือว่า ซื้อเอานะครับผม อันนี้ค่อนข้างดีเลย ก็คือถ้าคุณมีตั๋วเยอะก็คือใช้ 3 ใบในการเข้า dungeon 1 ครั้งครับ ถ้าคุณมีตั๋วเยอะคุณก็จะได้เหรียญเยอะ ถ้าคุณมีตั๋วเยอะคุณก็จะได้ EXP เยอะ มีคริสตัล dungeon นะครับ เปิดเลเวล 40 มี dungeon เหรียญด้วยเช่นเดียวกันดู EXP นะครับ เป็นแสนนะครับ เลเวล 50 นะครับ มี dungeon ธาตุนะครับ เลเวล 50 นะครับ ก็จะได้รับพวกไอตาตรงเนี้ยที่ใช้ในการ craft ของนั่นเอง แล้วก็มีพวกกล่องทั่วไปด้วยนะครับ แบบสุ่มนะ ถัดมามีเรื่องของระบบกิลนะครับ ระบบกิลก็จะมีสมาชิกมีข้อมูลกิลอันดับกิล buff guild นะครับผม buff guild สามารถเข้ามาเพิ่มได้นะครับ นี่โดยการใช้เหรียญนะครับ เพื่อเพิ่ม buff guild นะครับ มีสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับเลเวลก็จะมีผลเช่นเดียวกัน ถ้าสมมติกิลเลเวล 15 นะครับ มี 50 คนเพิ่มจำนวนนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มคนได้ 5% EXP 5% นะครับผม อันนี้ก็โอเคเลย ก็อย่าลืมมาเข้ากิลด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของ quest guild นะครับ ผมลืมบอก quest guild ก็สามารถทำได้ตรงนี้ นี่ มันก็จะได้รับเหรียญแล้วก็ EXP guild นะครับ ถัดมาจะมีเรื่องของเพื่อนนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนคำขอเพื่อนเป้าหมายอะไรบล็อกอะไรอยู่ตรงนี้เลยเนาะโอเค แล้วก็มีเรื่องของการเช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อเราก็จะได้รับของ เฮ้ย นี่ไง ได้รับไอ้หินที่จะใช้ในการอัปเกรดในส่วนของ skill ได้ด้วยนะ เป็น passive นะครับ passive skill ก็อย่าลืมมารับด้วย ก็อาทิตย์ละ 10 ลูกนั่นเอง เฮ้ย นี้ดีนะ นี้ดี แล้วก็เรื่องของการเช็คชื่อผมเห็นมีไอ้นี่ด้วย ถ้าเกิด 7 วันเราได้ไอ้น้ำยาขัดเงานะครับ ซึ่งน้ำยาขัดเงาเนี่ย มันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะในกรณีที่ ขั้น 2 เราเต็มแล้ว ถึงการรวมนะครับ ขั้น 2 เราเต็มมันจะต้องใช้น้ำยาขัดเงานะครับ เพื่อหลอม ถ้าสมมติหลอมล้มเหลวนะครับ วัตถุดิบเสริมเนี่ยจะไม่ถูกทำลายด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราหลอมโดยที่ไม่ใช้น้ำยาขัดเงานะครับ จบกันหายนะครับ ไอ อุปกรณ์ที่เราหามา มีจดหมายนะครับ ให้เรารับของ ก็สามารถมารับได้นะ เมื่อกี้เรากด เช็คชื่อไปนะครับ เราได้รับเหรียญแล้วก็เข้าไปอัปเกรดได้ มีตลาดมืดนะครับเกมนี้ ก็จะมีเรื่องของการสุ่ม พวก costume ต่างๆ กล่องปริศนานะครับ นี่เห็นปะ ก็จะมีพวกแหวนพวกนู่นนี่นั่นให้เราใส่นะครับ ก็จะมีระดับในส่วนของอุปกรณ์นะครับ สูงสุดก็เป็นสีทองนะ เป็นระดับวีรชนนะครับผม ก็มีร้านค้าลับนะครับ สามารถมาซื้อของได้ตรงนี้ ก็คือร้านค้าลับเนี่ย 4 ชั่วโมงจะ สามารถ refresh ได้ทีหนึ่งนะครับ มันจะมีเหรียญแล้วก็อุปกรณ์ดีๆให้เราซื้อนั่นเองโดยใช้เหรียญไม่เยอะนะ สิทธิประโยชน์นะครับ เราก็สามารถกด costume ฟรี มีกล่อง มีกล่องโคน มีกล่องอุปกรณ์นะครับ แล้วก็อัปเกรดฟรีทุกวันวันละ1ครั้งนั่นเอง ก็โอเคนะครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเกม MMORPG หนึ่งเกมนะครับ ก็เป็นเกมที่เล่นง่าย ก็เน้นในเรื่องของการ bot แล้วก็ตี monster มากกว่านะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดอาวุธพลังรบไม่ได้ขึ้นแบบพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดอะไรประมาณเนี้ย ผมเล่นมา 38 ตอนนี้ผมแค่ 7,000 เอง โคตรน้อยเลยนะ แล้วก็มีเหรียญอยู่ 600,000 นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ใต้ description เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ